เฮ้ยหยุดนะไอ้แก๊งรักเด็กปล่อยเด็กอยู่นี่มานี่มานี่หนูไปหนี หนีไปหนีไปเลย
มีหน้าวันนี้ฮวงจุ้ยฉันถึงไม่ค่อยดี ลูกค้าไม่มีติดต่อสักไรเพราะแกนี่เองเนี่ยเอาปลาร้าสกปรกมากินหน้าบริษัทฉันเนี่ยเอาไปเดี๋ยวนี้เลยไป
โกลี่ เอ้าไม่ใช่นะโอ้ ใช่แล้วล่ะนี่ สวัสดีครับมาส่งอาหารครับ สวัสดีครับ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะฮะ โอ้เจอแล้ว125 บาทครับ <laughs> ครับพอดีมาส่งช้าหน่อยขอโทษด้วยนะฮะ ฮะพอดี <laughs> ตกงานเพิ่งจะมาส่งของเนี่ยฮะครับก็เลยช้าหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
นะฮะขอโทษทีนะฮะครับขอบคุณมากครับ ตรงนี้แล้ววะ โอ้โหของชอบของชอบของครอบครัว <laughs> โอ้โหปลาร้า ของโปรดของโปรด <laughs> หมูปิ้งยา
เหม็นอะไรเนี่ย อ้าวไผ่มาแล้วเหรอลูกไผ่ลูกได้กลิ่นอะไรไหมลูกมันเหม็นเหม็นมากเลยนะลูกเนี่ย
ใช่ค่ะคุณแม่กลิ่นเหม็นมากเลยอะ แล้วใครมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย ไปค่ะคุณแม่เราไปดูกัน
ไปลูกเราไปดูดิว่าใครมาทำอะไรแย่ไม่มีสมาธิทำงานไป
คุณแม่ ก็ว่าล่ะกลิ่นมาจากไหน
เหม็นไปทั่วเลย
นู่นไง
ไปลูกเราไปไล่กันดีกว่าเหม็นเหม็นเหม็นจริงๆเลยเนี่ย
ไปค่ะคุณแม่
แกมานั่งกินเลยหน้าบริษัทฉันเนี่ยรู้ไหมมันเหม็นไปทั่วเลยเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ยยี่ปลาร้าสกปรกไอ้พวกชั้นต่ำไอ้พวกส่งของไปไปกินที่อื่นเลยไปเหม็นเหม็นเหม็น
คุณนายครับผมขอนั่งกินอีกแป๊บเดียวแล้วผมก็จะไปแล้วนะครับคุณนาย
ไม่ได้ แกจะมานั่งกินแถวนี้ไม่ได้ นี่มันที่ส่วนบุคคล ไป ไปเลยนะ
มีหน้าวันนี้ฮวงจุ้ยฉันถึงไม่ค่อยดีลูกค้าไม่มีติดต่อสักไรเพราะแกนี่เองเนี่ยเอาปลาร้าสกปรกมากินหน้าบริษัทฉันเนี่ยออกไปเลยไปไอ้สกปรกไปจะไปดีๆไม่ดีๆฮะ
แป๊บเดียวครับ
ไม่เอาเอาไปเดี๋ยวนี้เลยไป
ทำไม
แล้วอย่ามากลับมาให้ฉันเห็นอีกนะไปลูกไป
โอ้โหทำไมต้องทำกับผมอย่างนี้ด้วยอ่ะ โอ้โห
คุณแม่คะน้องแบมแบมขอเอาไปซื้อไอติมได้ไหมคะ
ได้สิคะลูก รีบไปรีบมานะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ยปล่อยปล่อยปล่อยหนู
เฮ้ยหยุดนะไอ้แก๊งลักเด็กปล่อยเด็กอยู่นี่มานี่มานี่หนูไปหนี หนีไปหนีไปเร็วไป
เกิดที่หน้าแก
เฮ้ยโอ้
ลุงคะลุงคะเป็นไรหรือเปล่าคะลุงทำใจดีๆนะคะเดี๋ยวหนูเรียกรถพยาบาลให้ค่ะฮัลโหลค่ะ
คุณแม่คะคุณยายคะเมื่อกี้น้องแบมแบมโดนลักพาตัวแต่ว่ามีคุณลุงคนนึงช่วยน้องแบมแบมไว้ตอนนี้คุณลุงโดนทำร้ายค่ะ
อะไรนะลูก แล้วลูกไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
น้องแบมแบมไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าคุณลุงโดนทำร้าย
แล้วคุณลุงอยู่ที่ไหนอะลูกพายายไปดูเร็วๆลูกไป
ตามน้องแบมแบมมาเลยค่ะ
เฮ้ยแกเอ้ย คุณ เป็นคนช่วยหลานใช่ไหมเหรอเนี่ย
ก็ใช่สิคะลุงเขาเป็นคนช่วยหลานป้าไว้เองค่ะถ้าไม่ได้ลุงเขาอ่ะหลานป้าก็คงแย่แน่ๆเลยค่ะวันนี้อีกอย่างนะคะต่อไปอ่ะป้าก็เลิกดูถูกอาชีพคนอื่นสักทีไม่ว่าอาชีพอะไรก็เป็นคนเหมือนกันนะคะ
จ้าจ้าพวกเรารู้แล้วจ้าแล้วนี่เรียกรถโรงพยาบาลหรือยังอะ
เรียกแล้วค่ะ
ทำใจดีๆนะคะลุง
เออนั่น ไงรถพยาบาลมาพอดีเลย
ค่ะนะคะเรามาช่วยกันพยุงลุงกันเถอะ
ไปไปไป
เอ้าลุงอีกแล้วเหรอคะ
ครับ
แล้วนี่ลุงหายดีแล้วเหรอคะ
มันก็ยังเจ็บๆอยู่ครับ แต่ว่าผมนอนนานไม่ได้ครับ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้ <laughs> เราเป็นคนจนนะครับ <laughs> ครับพี่ครับตังทอนครับ
ค่ะหายไวๆนะคะลุงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวลง
มีอะไรเหรอครับคุณนายฮะ
คือฉันอะจะขอบใจลุงที่ช่วยหลานฉันเอาไว้นะ แล้วก็ฉันอะต้องขอโทษลุงด้วยนะคะที่ฉันอะกับลูกสาวอะพูดจาไม่ดีกับลุงแล้วก็พูดจาดูถูกลุงไว้ซะเยอะเลย เออลุง อยากทำงานที่บริษัทฉันไหมล่ะตอนนี้นะฉันอะกำลังหารปภเยอะเลย ลุงอะจะได้ไม่ต้องไปขับรถตากแดดส่งของให้เหนื่อยไงมาทำที่บริษัทฉันนะ
โอ้ จริงจริงจริงเลยครับคุณนายคุณนายจะรับผมทำงานเลยครับ
จริงสิคะคุณลุง พรุ่งนี้ คุณลุงมาเริ่มงานได้เลยนะคะ ถือซะว่าเป็นการตอบแทน ในความกล้าและความดีของคุณลุงนะคะ
อย่างนั้นผมต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนด้วยนะครับ
เออ แล้วนี่เงิน10,000นะ ฉันให้ลุงนะคะ ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ลุงช่วยชีวิตหลานฉันไว้นะ
โอ้
ฉันให้ลุงจ้ะ
ผมรับไว้ไม่ได้เลยครับคุณนาย
อืม รับไว้เถอะนะ ถ้าลุงไม่รับไว้ฉันจะไม่สบายใจนะ นึกว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฉันนะลุงนะ
ขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ คุณลุงเป็นฮีโร่ของหนูเลย
อืม โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูกเห็นหนูปลอดภัยลุงก็ดีใจแล้วล่ะนะ
ค่ะ
อืม <chuckles>